If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal TH นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า คะแนนความสามารถเด็กปืน ปืนใหญ่พลาดทำได้แค่เจ๊านักบุญ1-0 ผู้ทำประตู 0-1 กนิชาก้า นาทีที่ 11 คนแอสซิสต์ไว้ 1-1 อดัมอาร์มสตรอง นาทีที่ 65 แอรเดมเดล 6 คะแนน จริงๆ ก็ไม่ได้เจองานหนักอะไร ลูกยิงของเซาแฮมป์ตันส่วนใหญ่มาตรงตัว แต่ก็มาเจอหนเดียวจังๆ แล้วก็เสียประตูเลย วิลเลียมซาลิบา 6 คะแนน มีจ่ายขึ้นหลังพลาดไปเข้าทางกองหน้าของเจ้าถิ่นแบบง่ายๆ ดีที่ไม่โดนลงโทษ สมาธิของซาลิบาดูไม่ค่อยดี และดูเล่นเหนื่อยไปหน่อย จังหวะเพชรก็ทำได้ไม่ชิดเท่าไหร่ อย่างประตูที่โดนตีเสมอ1-1 ทำให้เขาหลุดตำแหน่งไป กาเบรียลมาเกาเยส 7 คะแนน ลูกกาอากาศของกาเบรียลแข็งแกร่งดีทีเดียว หลายครั้งที่เจอกดดันจากทั้งลูกเตะมุมและลูกทุ่มไกล แต่กาเบรียลก็ป้องกันได้ดี ข้อผิดพลาดก็ไม่มีให้เห็นเลย เบนไว้ 6.5 คะแนน เป็นคนเติมทะลุเข้าไป เปิดบอลให้ชาก้า วิ่งเข้ามายิงประตูแรก เกมรับก็ยังทำได้ตามมาตรฐานของตัวเอง จังหวะตัวต่อตัวก็ยังเอาริมเส้นเซาแฮมป์ตันอยู่ มีจังหวะที่เสียประตูตีเสมอ ที่ไว้ไม่ทันสังเกตอาร์มสตรองที่สอดเข้ามา ทาคิเฮโร่โทมิยาสึ 6 คะแนน ยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายไปยาวๆ ช่วงนี้สำหรับโทมิยาสึ เกมรุกของทางเซาแฮมป์ตันก็เน้นมาเจาะทางฝั่งของโทมิมากกว่าเมื่อเทียบกับอีกฝั่ง โทมัสปาเต 5.5 คะแนน หลายครั้งที่ปาเตเร่งจังหวะมากเกินไปหน่อยทำให้กลายเป็นจ่ายบอลเสียง่ายๆ นับครั้งไม่ถ้วน และมีอีกหลายครั้งที่มีช่องจ่าย แต่ปาเตเลือกดึงกลับ อาจจะต้องมี invert fullback แบบซิซิงโก้มาช่วยแบ่งเบาภาระกนิชาก้า 6.5 คะแนน ยิงด้วยเท้าขวา 2 นัดติดต่อกัน เฉียบคมไม่แพ้นัดก่อนกับ PSV และส่งให้ทีมขึ้นนำเร็ว 1-0 ตั้งแต่ต้นเกม ครึ่งแรกชาก้ายังดูคึกคักอยู่ แต่ครึ่งหลังชาก้าก็ดูเร่งไม่ค่อยขึ้นเหมือนกัน เพราะเป็นคนที่เล่นต่อเนื่องที่สุด มาตินโอเดกาด 7 คะแนนกัปตันทีม มีโอกาสได้ลุ้น2ประตูตั้งแต่ต้นเกม แต่ซัดหน้ากรอบเขตโทษหลุดกรอบออกไป การสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนของโอเดกาดทำได้ดีหลายครั้ง ทั้งการจะให้เชซุส2หนและเอ็ดดี้อีกครั้ง บูคโยซาก้า 5.5 คะแนน ลากเลื้อยไม่ค่อยออกเลยสำหรับซาก้าในวันนี้ ถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แถมไปโดนใบเหลืองข้อหาพยายามพุ่งล้ม ครึ่งหลังก็บทบาทน้อยลงไปเยอะ กาเบรียลมาติเนลลี่ 6 คะแนน จังหวะ1-1 ในช่วงครึ่งแรกถือว่าทำได้ดี มีหลุดไปถึงเส้นหลังอยู่หลายครั้ง แต่จังหวะเปิดกลับมาไม่เข้าโฟกัสกับเพื่อน ส่วนครึ่งหลังมาติเนลลี่หายไปจากเกมเลย กาเบรียลเชซุส 6.5 คะแนน ครึ่งแรกก็มีโอกาสลุ้นประตูอยู่จังๆ2ครั้ง ครั้งแรกซัดหลุดเข้าข้างตาข่าย อีกครั้งทำชิ่งกับโอเดการ์ดก่อนจะได้ซัดเต็มข้อ แต่ติดเซฟผู้รักษาประตูเซาแฮมป์ตัน ครึ่งหลังได้หลุดเดียว แต่ก็ไปโดนบล็อกในจังหวะสุดท้ายได้หวุดหวิด เชซุสต้องเฉียบคมกว่านี้ในจังหวะยิง พอดูจากโอกาสเขาควรจะต้องมีสักลูก แต่วันนี้ก็น่าเซ็งกับการทำหน้าที่ของกรรมการ เชซุสเจอล็อกคอทุกจังหวะ แต่กรรมการปล่อยผ่านตลอด ตัวสำรอง เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย 6 คะแนน นาทีที่ 70 แทนมาร์ติเนลลี่ เอ็ดดี้ก็ยังคงลงมาสร้างความแตกต่างได้น้อยในเวทีพรีเมียร์ลีก เวลาเกือบ 20 นาที มีโอกาสยิงครั้งเดียวที่ฉลับหลุดเสาออกไป แต่หลายจังหวะที่พาบอลไปเองก็ไปไม่ค่อยรอด เคียรันเทียนี่ 6 คะแนน นาทีที่ 70 แทนไว้ ฟาบิโอ วิเอร่า 5.5 คะแนน นาทีที่ 85 แทนโอเดการ์ด แรงปะทะเป็นรองผู้เล่นเซาแฮมป์ตันชัดเจน เจอเบียดเจอแซะและเสียจังหวะตลอด และบอลที่หวังจะได้จากวิเอร่าก็เปิดแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย โลกองก้ารับอยากลงเล่นให้ปืนมากกว่านี้ อัลเบิร์ตเซมิโลกองก้ายอมรับว่าอยากได้รับโอกาสลงสนามกับปืนใหญ่ให้มากกว่านี้ แข้งชาวเบลเยียมย้ายมาจากอเดเลดเมื่อปีก่อน และได้เป็นตัวจริงไปทั้งสิ้นเพียง 12 ครั้งในซีซั่นแรกของตัวเองบนพรีเมียร์ลีก กองกลางวัย 22 ปี ยังได้ลงสนามไม่มากนักในซีซั่นนี้ โดยได้เป็นตัวจริงเพียง 2 ครั้งในเกมลีก 10 นัดแรกของซีซั่น แม้ปืนใหญ่จะกำลังครองตำแหน่งจ่าฝูงในขณะนี้ แต่โลกองก้าก็ยอมรับว่าเขายังไม่พอใจกับโอกาสลงสนามของตัวเอง พูดตามตรงมันยากลำบาก ผมอยู่กับหนึ่งทีมที่ดีที่สุดของอังกฤษ หากอยู่ที่อื่นผมอาจได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ แต่มันคงไม่ใช่ทางออกที่ใช่สำหรับผม เขากล่าว มันเป็นการตัดสินใจของผม ผมอยากทุ่มเทอยู่กับปืนใหญ่อีกสักปี แล้วดูว่ามันจะเป็นยังไง เมื่อไปซีซั่นก่อน ผมเกือบตัดสินใจแล้ว ผมโทรหาเอเย่นแล้วถามว่าผมคิดถูกหรือเปล่าที่เลือกอยู่กับปืนใหญ่ เขาช่วยยืนยันว่าผมคิดถูก แม้ผมจะรู้ว่าต้องได้เป็นตัวจริงมากกว่านี้เพื่อพัฒนาฝีเท้า ทว่าโลกองก้าก็ได้เป็นตัวจริงบนยูโรปาลีกตลอด 4 นัดที่ผ่านมา และเขาก็ลงเล่นตั้งแต่ต้นเกม ในการเผชิญหน้ากับ PSV เมื่อวันพฤหัสบดีก่อน กาเบรียลชี้เหมือนฝัน ปืนเกาะฝูงยาวและเป็นพ่อคน กาเบรียลมาเกาเยสปากันหลังของปืนใหญ่ระบุว่าตอนนี้ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีสุด เพราะผลงานต้นสังกัดเกาะจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าเดือนที่ 3 ส่วนสถานะครอบครัวก็กลายเป็นพ่อลูกอ่อน กาเบรียลเล่นตัวจริงแบบเต็ม 90 นาทีครบ 10 แมตช์เดย์แก่ปืนใหญ่ ชนะถึง 9 แพ้ 1 โดยเป็นถึง 4 คลีนชีตขณะที่เกมรุกมีบทบาททำ1ประตู นอกจากนั้นสถานะที่เปลี่ยนไป จากวัยรุ่นอายุ 24 ปีมาเป็นพ่อคน แถมอาศัยต่างบ้านต่างเมือง มนุเร่งวุฒิภาวะได้มาก คิดว่ามงยามนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดของชีวิต การเปิดผ่านอาร์เซนอลทีวี ผมได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นในทุกๆวัน กับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อตัวเองยามเมื่อคุณเป็นพ่อคน มันต้องเปลี่ยนตัวเองในหลายๆด้าน แล้วผมก็เป็นปลื้มมาก หรือหน้าที่การงานตอนเล่นให้ปืนใหญ่ ปีแรกลำบากทีเดียว ปีที่2ดีขึ้น และปีที่3ก็เริ่มมาถึงตอนนี้ ความทะเยอทะยานของตัวเอง คือลงเตะครบทุกนัด ก็ทราบว่ายากแค่ไหนในการยืนระยะทั้งปี แต่ก็จะดูแลเนื้อตัวให้ดี เพื่อช่วยปืนใหญ่ตลอดเวลา ซีซั่น 2022-2023 กาเบรียลมีคู่ขาใหม่เป็นวิลเลียมซาลิบา ส่วนเบนไวท์ทางออกไปเล่นแบ็คขวา โอเว่นขอทำนายไก่และผีหลุดท็อปโฟร์ซีซั่นนี้ ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษฟันธงทีมที่จะเข้าป้ายท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ โดยมองข้ามทั้งสเปอร์และแมนยู ปืนใหญ่ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงในขณะนี้ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้าป้ายคว้าแชมป์ซึ่งแม้ว่าจะเป็นการเลือกที่ยากแต่โอเว่นยังเชื่อว่าเชลซีกับลิเวอร์พูลจะจบในท็อปโฟร์ได้ ส่วนสเปอร์กับแมนยูจะหลุดอันดับไป มันยากกับการเลือก4อันดับแรก แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในนั้น ผมคิดว่าเชลซีน่าจะติดท็อปโฟร์ได้ ปืนใหญ่ด้วยเช่นกัน มันยากที่จะตัดพวกเขาออกไปใช่ไหมล่ะ โอเว่นกล่าว ตอนนี้ผมเลือกระหว่างลิเวอร์พูลกับท็อตแนม ผมต้องบอกว่าเป็นลิเวอร์พูล แต่คุณจะตัดท็อตแนมออกไปจากท็อปโฟร์ได้ยังไง ในเมื่อพวกเขาทำผลงานได้ดีเช่นกัน แมนยูพวกเขามีโอกาสที่ดี แต่จะมีทีมใหญ่ที่ทุกคนคาดว่าจะหลุดจากท็อปโฟร์ไปในปีนี้ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะจบเหนือหลายทีม ผมคิดอย่างนั้น แม้ว่าปืนใหญ่จะออกสตาร์ทได้เป็นอย่างดี และแม้ว่าลิเวอร์พูลจะตามหลังพวกเขา 10 คะแนน ผมยังคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และหงส์แดง ยังเป็น2ทีมชั้นนำของยุโรป ดังนั้นมันยากที่จะพูด คงต้องบอกว่าท็อตแนมและแมนยูจะพลาดไป อารอนแรมเดลชัยชนะนอกบ้านที่ลีด1-0 ถือเป็นเกมที่ยากมาก และเราก็ทำสำเร็จ อารอนแรมเดลผู้รักษาประตูของปืนใหญ่ พอใจกับการเก็บคลีนชีทในเกมบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดชนิดที่แฟนบอลหายใจไม่ทั่วท้อง ด้วยสกอร์ 1-0 ศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เกมนี้ในนามทีมชาติอังกฤษมีจังหวะเซฟสำคัญหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในนาทีที่ 20 ที่หลุยส์ซินิสเตราลากบอลตัดจากซ้ายเข้าในแล้วกดด้วยขวา นายทวารวัย 24 ปี ปัดปลายมือออกหลังบุดหวิด หรือในนาทีที่ 53 ลีดพลาดโอกาสทองไปอีกหน เมื่อแบมฟอร์ดหลุดเดี่ยวไปล่อเป้า แต่แรมเดลออกมาปิดมุมไว้เร็ว โดยรวมแล้วเราโดดเด่นในด้านเกมรับชัยชนะนอกบ้านที่ลีด 1-0 ถือเป็นเกมที่ยากมาก และเราก็ทำสำเร็จแล้วแรมเดลกล่าว แน่นอนว่าเราต้องชนะ 3-0 ในแต่ละสัปดาห์ แต่เราพบวิธีที่จะชนะในวันนี้ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด บูคาโยทำประตูได้ แต่ไม่สามารถทำให้เขาเข้าสู่เกมได้ เราเสียการ control เกมไป แต่อย่างที่ผมพูดว่าจากแดนหลังมาถึงแนวรุกตลอดทั้งเกมนี้ เราโดดเด่นในด้านเกมรับ ผมได้แต่ขอบคุณที่ผมอยู่ที่นั่นในวันนี้ ผมวิจารณ์ตัวเองอย่างมากจากเกมหลังๆของผมตั้งแต่ต้นซีซั่น ซึ่งปล่อยให้ประตูเข้าไป และมีคำถามที่จะตอบในวันรุ่งขึ้น ดังนั้นการได้ช่วยทีมในวันนี้จึงยอดเยี่ยมมาก มันเป็นเพียงหนึ่งในอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้น ที่ตอนนี้เราได้ตั้งมาตรฐานของเราให้สูง ในด้านมาตรฐานว่าเราต้องการเล่นอย่างไร และเราไปไม่ถึงตรงนั้น แต่อารมณ์ความรู้สึกที่สำคัญที่สุดคือความอิ่มเอมใจ เพราะเราได้3คะแนน และชนะ1-0 ในเกมนอกบ้าน